ไปครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
ได้รับสู่ช่อง Tuckiepie นะครับ เราอยู่กับคุณปอนฮับและ Tuckiepie นะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กับรถอะไรครับคุณปอน
ตอนนี้เราอยู่กับรถ BMW i เจ็ด xDrive หกสิบ M Sport ครับผม
อ่าครับ เป็นรถที่ต้องบอกว่าสวยงามจับใจมากครับทุกคน คือเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเป็นยังไงครับคุณปอนคันนี้มันพิเศษยังไงคันอื่น
สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเรือธงครับผม
อืม
เป็นรุ่นที่เหมาะกับคนที่พยายามตัวเองจนถึงขั้นเป็นผู้บริหารครับผม เพราะว่าภายในดูหรูหราแล้วก็เหมาะกับคนเป็น ผู้บริหารมากเลยครับผม
อืมเนี่ยครับจริงๆก็สังเกตได้จากกระจังหน้าแล้วเนาะว่ามีความสวยงามดูแบบเป็นเอกลักษณ์นะครับกับรูปไอเจ็ด
ครับ ครับผมดูมีความหรูหราครับผม
ใช่ซึ่งซีรีส์ของตรงนี้ครับก็คือเป็นซีรีส์เจ็ดนั่นเองนะครับแต่เขาออกแบบมาเป็นรูปแบบของไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นหน้าตาแล้วก็รูปร่างต่างๆจะเหมือนตัวซีรีส์เจ็ดเลยนะครับเหมือน เจ็ดหกศูนย์ อี นะฮะ คล้ายกันนะครับจะมีรายละเอียดเล็กน้อยที่ต่างกันก็คือตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับคุณปอน
ครับผม
อ่านะครับค่าตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ที่ราคาแปดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
อ่าถูกต้องนะครับราคานี้เป็นราคาที่รวม พี เอส ไอ Standard นะครับของตัวรถนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเราจะพาดูรายละเอียดเกี่ยวกับรอบคันนะครับไปเดี๋ยวไปชมกันเลย
ครับผม
A few moments later.
เอาละครับผมเรามาดูด้านหน้าของรถคันนี้กันนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ ก็จะมีตา บี เอ็ม อยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นตา บี เอ็ม สำหรับรถไฟฟ้าครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าที่ดูแบบใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับผมแล้วก็มีกล้องตรงนี้ครับผมแล้วก็ตรงนี้สามารถเรืองแสงตอนคืนได้ครับผม ในส่วนของไฟหน้านะครับตัวนี้เป็น Crystal แอล อี ดี ครับผมก็ดูมีความหรูหรา luxury มากครับผม ในส่วนของชุดแต่งตัวนี้ครับผมเป็นชุดแต่ง M Sport แบบรอบคันเลยนะครับผมจะมีในส่วนของ ช่องระบายอากาศตรงฝั่งนี้นะครับ ที่ระบายอากาศจากด้านหน้าไปสู่บริเวณล้อครับผมโอเคในส่วนของตัวนี้ครับเป็นช่องระบายอากาศภายในรถนะครับผม
จากคุณปอนนะครับเรามาดูส่วนของบริเวณข้างรถกันนะครับในส่วนของรถคันนี้นะครับเป็นรถอย่างที่บอกเป็นรุ่นเรือธงนะครับและชุดแต่งเป็น M Sport ด้วยนะครับบริเวณด้านข้างของตัวรถก็จะมีความยาวกว่า ห้า เมตรนะครับเป็นรถที่ยาวมากและใหญ่มากนะครับก็จะมีส่วนของตัวตรา M Sport บริเวณแก้มนะครับทั้งสองข้างของรถนะครับเป็นชุดแต่งนะฮะ
เออใช้สมาธิช่องหรือเปล่า
ซึ่งรหัสนะครับเป็นรหัส หกสิบ X Drive ก็หมายความว่ารถคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นรถไฟฟ้าที่ขับสี่ล้อด้วยกันพร้อมระบบเลี้ยวล้อหลังด้วยนะครับคันนี้ถามว่าในการเลี้ยวนะครับเพราะรถมันใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยวก็ต้อง ใช้ล้อหลังช่วยเลี้ยวนะครับโดยล้อหลังจะมีองศาการหมุนประมาณอยู่ที่ สามจุดห้า องศานะครับทำให้การเลี้ยว บริเวณโค้งหักศอกหรือกับรถที่แคบๆนะครับสามารถทำได้ดีมากขึ้นนะครับ ในส่วนของล้อนะครับล้อและยางของรถคันนี้ครับยางมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับจะสังเกตว่ายางหน้ากับยางหลังนะครับยางหน้าจะมีขนาดในส่วนของตัวหน้ายางนะครับเล็กกว่ายางหลังนะครับ อ่าอันนี้เป็นเอกลักษณ์แล้วอยู่แล้วนะครับของตัว บี เอ็ม เพราะว่ามอเตอร์มอเตอร์หลังมันจะให้กำลังเยอะกว่านะครับ สำหรับยางของนี้ครับเป็นยาง Bridgestone ด้วยกันนะครับขนาดอยู่ที่ สองห้ ห้าสี่ศูนย์ อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับอ่าก็ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ยางตรงนี้นะครับยังให้ส่วนในส่วนของตัว โฟมซับเสียงด้วยนะครับทำให้ไม่มีเสียงดังเวลาเราขับความเร็วสูงนะครับแต่ว่าดีแต่ว่าเด็ด แล้วก็อย่างหนึ่งเป็นไฮไลท์ของรถนะครับคือเบรกจานเบรกใหญ่มากทุกคนโคตรใหญ่ <laughs> แคลิเปอร์สีน้ำเงินสวยๆเลยนะครับนี่แหละถือว่าดีถือว่าเด็ดนะครับในคันนี้แล้วก็ลายล้อนะครับเป็นลายอ่าเขาเรียกว่าเป็นลาย bi-color ก็คือเป็นลาย two-tone สองสีนะครับมีสลับสีเทากับสีดำอ่าสังเกตนะครับสวยงามดี สังเกตว่ามันเป็นยาง run flat นะทุกคนเพราะนั้นแก้มมันจะบางๆยาง run flat ก็จะสู้ในส่วนของตัว ตะปูได้ดีนะครับแต่ไม่สู้ถนนเมืองไทยที่เป็นถนนลูกรังนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับกระจกของรถนี่เป็นกระจกออโต้นะครับ auto fold พับอัตโนมัติเวลาเราหนี เวลาเดินมากางออกนะครับพร้อมระบบปลดล็อกรถด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับยังให้ในส่วนของตัว ที่เราเห็นนะครับระบบเปิดนะครับเป็นแบบ e-latch door นะครับก็คือเป็นเหมือนอิเล็กทรอนิกส์เปิด เข้าเปิดจากประตูได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นรุ่นที่ต้องบอกเลยนะครับมีปุ่ม ผ่อนแรงในการเปิดประตูนะครับพอเรากดปุ่มนี้ปุ๊บประตูจะเด้งออกได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากนะครับสมมติเราต้องการให้แบบคนใหญ่คนโตในการขึ้นไปนั่งนะครับเราก็กดปุ่มตรงนี้นะครับเพื่อให้มันกางออกเองอ่าแล้วก็สังเกตนะครับเซ็นเซอร์จริงๆมันจะมีเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับ อ่ามีด้านข้างอีกด้านข้างอีกทั้งหมดสี่จุด สองข้างก็จะเป็นแปดจุดนะครับสังเกตว่ามีเยอะมากเลยเอาไว้จอดรอบคันแล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆของรถนะครับแล้วก็ดีไซน์ต่างๆของตัวรถนะครับก็สวยงามดีตามสไตล์ของรถเรือธงนะครับสวยงามดี นอกจากนี้นะครับในส่วนของตัวประตูยังมีระบบที่เรียกว่าตัว soft close door นะครับเป็นทั้งหมดสี่บานด้วยกันนะครับจัดว่าให้มาดีให้มาเด็ดมาก นะครับเหมือนตัว iX อ่ะ iX ก็เหมือนกัน iX ก็เปิด soft close นะครับ
เอาละครับผมเราจะมาดูในส่วนของท้ายรถนะครับผมสำหรับเจ้าตัวคันนี้ครับผมเป็นท้ายที่แบบดูทั้งสวยหรูและก็แพงครับผม ในส่วนของสัญลักษณ์นะครับผมตัวนี้จะเป็นชื่อรุ่นครับผม ไอ เจ็ด ครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอีกชื่อรุ่นที่เขียนว่า X Drive หกสิบ ครับผม แล้วก็ โลโก้ บี เอ็ม ก็ เป็น วงสีน้ำเงินครับผมเป็นรุ่นไฟฟ้าครับผม ในส่วนของรุ่นนี้จะเป็นกล้องหลังครับผมรุ่นนี้มีกล้องรอบคันนะครับผมแล้วก็เรามาดูในส่วนของไฟท้ายกันนะครับ ในส่วนของไฟท้ายผมจะเป็นไฟท้ายรูปตัว L ครับผมเป็น Full แอล อี ดี ครับผม ในส่วนของการเปิด ฝากระโปรงด้านท้ายครับผมตัวนี้จะมี ในส่วนของปุ่มกดแล้วก็คลิกเซนเซอร์นะครับผม นะครับผมถ้าเราจะกดกดตรงนี้นะครับ
โอเคครับคุณปอนตอนนี้เราอยู่กับรุ่นอะไรครับ
BMW i เจ็ด xDrive หกสิบ ครับผม
อ่าชุดแต่ง M Sport นะครับรอบคัน อันนี้เดี๋ยวเราจะทดลองการขับนะครับ ว่าการขับรถนี้เป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้นะครับ ป่ะเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยนะครับ ก็สำหรับตัว ไอ เจ็ด นะครับ เราได้เกริ่นไปตอนแรกแล้วก็คือ ไอ เจ็ด xDrive หกสิบ M Sport นะครับ ตัวนี้เป็นรถที่เป็นเรือธงนะครับ อย่างที่คุณปอนได้พูดไปนะครับก็เป็นเป็นรถที่ต้องบอกว่าเป็นรถสำหรับผู้บริหารเนาะทุกคน
ครับ
ก็คือรถที่ คนที่อยากได้ก็ต้องเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าไงล่ะ ประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งใช่ไหมคุณปอน
ใช่ครับผม
อ่าถึงจะอยากได้รถที่แบบ สมรรถนะดีแล้วก็นั่งสบายนะครับที่ต้องบอกว่าลองผมมาลองขับที่สนามสลาล่อมมาแล้ว คันนี้เป็นคันที่ดีมากนะครับ แล้วก็ขับขับดีขับสนุก ขับแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมันนะครับ แถมได้นั่งนุ่มนั่งสบายด้วย คือเข้าโค้งอ่ะดีมากทุกคน เพราะว่าคันนี้มันเป็นระบบขับสี่ล้อนะคุณปอน แล้วก็มีการเลี้ยวล้อหลังด้วย นะครับ เป็นอะไรที่ดีมากในคันนี้นะฮะ บอกเลย
ยอดครับ
ปอนซื้อเลยครับ ถ้าคุณปอนมีโอกาสนะครับ ปอนได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ ปอนก็ จัดเลยคันนี้นะครับ
มีถึงขนาดนั้นเลยครับ
<laughs> นะครับ คันที่ดี อ่า เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องสเปคให้ฟัง คันนี้ราคานะครับ ถ้า คือมันมีจริงๆอ่ะ ถ้าตามปกติเนาะที่เขานำเข้าครั้งแรกมันจะมี สาม รุ่นย่อย มี First Edition นะครับ มี X-Drive หกสิบ ธรรมดา แล้วก็มี Gran Lusso นะครับ Gran Lusso นะฮะ Lusso นี้ก็จะแพงกว่า ก็คือตัวนั้นก็จะราคาแรงมากนะครับ ราคาเกินไปล้านห้าคุณปอน
ครับ
แรงกว่านี่อีก คันนี้มันยังถูกกว่านะครับ ต้องบอกไป สำหรับแรงม้าครับ คันนี้เป็นระบบขับสี่ล้อรถไฟฟ้ามอเตอร์หน้าหลังนะครับกำลังแรงม้ารวมนะฮะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แต่ถ้าคุณปอนอยากได้แรงกว่านี้นะครับ คันมีคันหนึ่งใน ไอ เจ็ด เนี่ยที่แรงกว่ารุ่นที่เราได้กล่าวไปนะครับ ก็คือเป็น ไอ เจ็ด xDrive เจ็ด เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนั้นจะให้รหัส เอ็ม เจ็ดสิบ มาเลย
อืม
นะครับ มี M นำหน้าก็แปลว่าเป็นรถที่แบบ โคตรแรงนะครับ อธิบายอย่างนี้โคตรแรง นะครับ ตัวนั้นแรงม้าจะประมาณ ผมจำตัวเลขชัวร์ๆไม่ได้ประมาณ เจ็ดร้อย ม้า แรงบิดประมาณ พัน นิวตันเมตร ก่อนพันนิวตันเมตรนึกสภาพออกไหม คือแบบอืม
โอ้ โคตรเยอะเลยครับ
มันซุปเปอร์คาร์
ใช่ครับ
<laughs> แรงมาก นะครับ อย่างคันนี้มันแรงบิดเนาะ แรงบิดมันไม่ได้เยอะมาก เจ็ดสี่ห้า นะครับ ไม่ได้เยอะมากเลย <laughs> ก็แรงอยู่ ด้วย กำลังเท่านี้นะครับ รถคันนี้สามารถมีระบบ lane keep รถคันนี้สามารถนะครับ ทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับ ภายในเวลาเพียงแค่ สี่จุดเจ็ด วิเท่านั้นเองนะครับ รถใหญ่อ้วนตุ้ยขนาดนี้นะครับ แต่ว่าทำอัตราเร่งได้ขนาดนั้น คือต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ขนาดแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ นะฮะ หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ด หน่วยนะครับ วิ่งด้วยระยะทางถ้าขับแบบ ดับเบิลยู แอล ที พี นะฮะ อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรบอล หกร้อยยี่สิบห้า
อืม
นี่ก็คือ ก็สุดยอดเลยนะ หกร้อยยี่สิบห้า
อะฮะ
ก็คือ ไปกลับกรุงเทพไอไปกลับไม่ได้ ไปได้อย่างเดียวนะครับ อุบลกรุงเทพเนาะอุบลกรุงเทพจะประมาณแบบเกือบหกร้อยนะครับ
ครับ
ก็พอได้ ถือว่าได้ถือว่าได้อยู่ แต่ต้องขับแบบดีๆนะ ไม่ใช่ขับแบบวัยรุ่นนะครับ ถ้าขับแบบกระโชกห้างไม่ถึงหรอกนะต้องบอกแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการชาร์จนะครับ แบตเตอรี่นะ คันนี้ชาร์จด้วยระบบ ดี ซี Fast Charge ได้นะครับ ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลวัตต์ แล้วก็ เอ ซี ที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะครับ ก็คำนวณหารเอาร้อยหาร ยี่สิบสอง ประมาณ ห้า ชั่วโมง สี่ห้า ชั่วโมงครับ ชาร์จที่บ้านเต็ม ถ้าถ้าเป็นไฟ สาม เฟส ถ้าไฟเฟสเดียวรอข้ามคืนไปนะครับ สิบสอง ชั่วโมง สิบสอง เก้า สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ สิบสาม เจ็ดร้อยห้า เก้าสิบเอ็ด ประมาณ สิบห้า ชั่วโมง สิบห้า เจ็ดร้อยห้า ใช่ สิบห้า ชั่วโมงครับ ถ้าเกิดว่าชาร์จไฟเฟสหนึ่ง แล้วก็ระบบปฏิบัติการของคันนี้นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการนะครับ iDrive version แปดจุดห้า นะครับ จริงๆมันมีความต่างกับ แปดจุดศูนย์ เล็กน้อยก็เพราะว่า เนี่ยคุณจะเห็นจอนะครับ แอร์เนี่ยคุณปอลองถ่ายดูแอร์ แอร์ของรถนะครับ แอร์มันจะเป็นฟีเจอร์อย่างเงี้ย อันนี้จะเห็นใน ไอ ห้า ไอ ห้า ใหม่ก็ใช้ แปดจุดห้า ถ้าเห็นแบบนี้แปลว่าเป็นรุ่นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ถ้ายังเป็น เป็นเหมือน iX อ่ะ ก็เป็นระบบ เจ็ด แปดจุดศูนย์ แปดจุดศูนย์ เนี่ยมันจะเป็นแบบ แอร์มันจะเป็นแบบปุ่มกลมๆเยอะๆปุ๊บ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 เป็นฟีเจอร์เยอะๆน่ะปอนใช่ไหมเออมันจะฟีเจอร์เยอะๆอันนี้มันจะกระจุกมาเป็นรูป
ใช่ครับ
สาม ดี ซึ่งก็ไม่ได้ใช้งานเลยหรอก ก็กดได้เฉย
อืม
<laughs> ไม่ได้มีอะไรนะครับ แล้วก็ระบบการสะเทือนของรถนะครับ เป็นระบบช่วงล่างถุงลมนะครับ ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทำงานได้ดี นี่ดูดิ นุ่มมาก เมื่อกี้เราเราลองผ่านลูกระนาดเป็นเป็นแบบหลังเต่านะครับ รถซับแรงดีมาก แล้วก็บอกเลยครับ เวลาขับนะฮะ สบาย พวงมาลัยมันไฟฟ้าเนาะ พวงมาลัยมันจะไวนะครับ ทุกคนสังเกตมันจะจับขับง่าย แต่ถ้าคุณอยากได้พวงมาลัยที่ดีขึ้นนะครับ ก็ต้องขับด้วยโหมดสปอร์ตนะครับ อ่า งั้นเราพูดถึงโหมดแล้ว โหมดมันจะมีหลายโหมดมากในคันนี้นะครับ มีแบบลืมกี่โหมด เจ็ด เจ็ดหรือแปดโหมดนะ มี มีหกโหมดทุกคน เอ๊ะ มันตัดโหมด มันตัดโหมดม่วงออก มีหกโหมดเท่าเดิมนะครับ เพราะเขาตัดไอ้โหมดม่วงออก โหมดม่วงคือโหมด Digital Art อ่า มันตัดออก มันใส่เป็น Theater แทนนะครับ Theater โหมดแรกคือโหมด Personal นะครับ Personal คือโหมดที่ต้องบอกว่า อ่า แปลภาษาบ้านว่าไงดี โหมดตามใจฉันนะครับ เป็นโหมดที่เรียกว่าการปรับลูกเล่น อ่า พวงมาลัยสี เอ็ม ไลท์ นะครับ อะไรความชอบต่างๆ เป็นแบบเรานะครับ แล้วก็โหมดสปอร์ตจะเป็นโหมดที่มีอัตราเร่งช่วงล่างที่เปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าช่วงล่างถุงลมมันปรับได้อยู่แล้ว แล้วก็ Efficient คือโหมด เอ่อ Eco นะครับ แปลภาษาว่า Eco แล้วก็ Expressive คือโหมดที่มันเรียกว่าไงดีล่ะ Express ก็คือโหมดที่ต้องการแบบ อ่า เปิดเสียงของรถให้มีเสียงแบบอลังการ แล้วเปิดให้ดูอ่ะ จะให้ดู ปอนได้ยินเสียงไหม
ได้ยินครับ
มันจะมีเสียงแบบ ถ้าเราลองเร่งนะครับ ดีไหมอ่ามันจะเป็นเสียง เป็นโหมดที่ฟังแล้วรู้สึกดีนะครับ แล้วก็เวลากดโหมดนี้นะครับ ถ้าเป็นรถทั่วไปอย่าง iX หรือ คันอื่นนะครับ ที่มันไม่ได้มีม่านพวกนี้นะ ถ้าเปิดโหมดนี้ปุ๊บนะครับ Express นะชื่อบอก Express เปิดมันทุกอย่าง นะครับ กระจกก็เปิดอ่าก็ร้อนกันไปนะครับ <laughs> แล้วก็โหมดต่อมาโหมดนี้ผมก็ชอบมาก ขับแล้วอยากง่วงคุณบอลโหมดนี้
ครับ
Relax นี่แหละคือเขาเรียกว่าโหมดขับแล้วง่วงนะครับ มันง่วงยังไงอ่านให้เปิดดู อยากนอนนะครับ เปิดโหมดนี้แล้วอยากนอน อ่า ถ้าเราลองเหยียบแรงๆ มันจะมีเสียง เสียงคลอเบาๆได้ยินไหม
ดี
เนี่ยเนี่ย
อ่า
อ่า มันจะเป็นเสียงแบบออร่า นะครับ เสียงเสียงนี้ชอบมากนะครับ ซึ่งถ้าใครเป็นผู้ใช้ระบบปฏิบัติการใหม่นี้นะครับ จริงๆ เอ็กซ์ วัน ก็มีแล้วนะ เอ็กซ์ วัน แต่ เอ็กซ์ วัน จะเป็น แปดจุดศูนย์ ไม่ใช่ แปดจุดห้า เอ็กซ์ วัน จะเมนูน้อย เอ็กซ์ วัน จะเหลือแค่สามโหมด Sport Efficient Expressive มีไหมน่าจะมีน่าจะมีสี่โหมด มี Expressive ด้วยนะครับ สี่โหมดนี้แหละ เออแต่ว่า มันไม่รู้เร้าใจเท่าตัวนี้ ตัวนี้เร้าใจกว่า เสียงดีกว่า นะครับเนาะด้วยความที่มันเป็นตัวซีรีส์เจ็ด นะดูดีกว่าเยอะ สมมติว่าเรามากับเพื่อนหรือมากับแฟนนะครับ แล้วเขาง่วงเหงาหอนอนหลับไปนะครับ แล้วเขารู้สึกว่านั่งคอหักไม่ดีนะครับ เราสามารถปรับช่วยเขาได้ เห็นไหม แล้วเราก็ยังสามารถปรับตรงนี้ให้เขาด้วย นี้ให้เขารู้สึกชันขาสบายนะครับ ทำได้เหมือนกันนะ อย่างนี้ทำได้หมดนะครับ นะครับ อ่า ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ สบายไหมครับ <laughs> โทษโทษโทษลืมไป มันติดตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถทำได้
A few moments later.
คนขับก็อยากนอนเหมือนกันนะเอาจริงๆ
ง่วงจริง
มันเป็นความรู้สึกแบบไม่อยากขับเร็วแบบค่อยๆไป <laughs> อยากนอน ได้ยินเสียงไหม
ดีดี
ฟังแล้วบันเทิง
อ่าฮะ
อยากนอน ฟังแล้วอยากนอนมาก นี่แหละคุณปอนของมันต้องมีนะครับ ใครมีโอกาสนะฮะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ต้องลองสักครั้งนะฮะกับ i เจ็ด นะครับ ต้องมาลองขับดู คู่แข่งก็คือใครคุณปอรู้ไหม
เบนซ์มากครับ
อ่า Benz อี คิว เอส ห้าร้อย นะครับ แต่ราคาอันนี้โดดไปกว่า อี คิว เอส มาก แต่ว่า ถ้าจะถามเรื่องความ ความดูอวกาศดูเราแพรวพราว แพรวพราวในช่วงกลางวันนะครับต้องบอกแบบนี้เพราะว่าเบนซ์กลางคืนสวยกว่า อันนี้ยอมรับเบนซ์กลางคืนสวยกว่าอยู่แล้ว แต่กลางวันเนี่ยผมยกให้ บี เอ็ม นะ
ครับ
เรามองอะไรเราอยากมองรู้สึกแบบของทุกอย่างมันดู รู้สึกดีนะครับ บอกงี้ แต่ว่าเบนซ์เนี่ยผมก็ชอบตอนกลางคืนเพราะว่าเราก็เคยขับตอนกลางคืนแล้วเราแบบอู้ไฟมันสวยมากทุกคนไฟเบนซ์เนี่ยแบบระยิบระยับอย่างนี้เลย สำหรับ บี เอ็ม นะครับอ่าเฉดสีของตัวเวอร์ชัน แปดจุดห้า แปดจุดศูนย์ เนี่ยเฉดสีเขาจะไม่ได้เท่าเบนซ์นะครับเฉดสีมันจะมันจะอยู่ในเมนูที่เรียกว่าอ่าไฟส่องสว่างภายในนี่ไฟห้องโดยสาร นี่นี่นี่ไฟบรรยากาศนะครับนี่ทุกคนมันจะมีหลากสีมาก อ๋อต้องเปลี่ยนเป็นโหมด เปลี่ยนเป็นโหมด นี่ก่อน มันบังคับเปลี่ยนสีเดิม มันจะมีหลายสีมากนะครับมีสีงาช้างเหลืองอ่อนเนาะสีทองนะครับแล้วก็สี สเคอร์ลอยสีฟ้า ocean blue คือเยอะมากทุกคนแต่ก็ไม่เท่าเบนซ์นะครับเบนซ์จะแบบน้อยกว่านี้มากนะครับอ่าก็ต้องกล่าวให้ฟังนี้ นะครับแต่ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการนั่งการขับนี่สบายถูกใจมากนะฮะ อยากง่วงนะดิปอน
เริ่มง่วงแล้ว แต่ว่าวันนี้ไม่ง่วงนะไปหา
วันนี้ไม่ค่อยง่วงใช่ไหม ก็เดี๋ยวเราจะลองโหมดนี้ดูนะคุณปอนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับตัวสปอร์ตอ่าไม่ต้องสปอร์ตก็ได้โหมดอะไรก็ได้นะครับถ้า ถ้าเราใช้ตัวที่เรียกว่า boost นะครับตัว boost เนี่ยเวลาเรากดนะครับรถจะเรียกกำลังแรงม้าแรงบิดออกมาเต็มที่มากนะครับ มันจะพุ่งแบบวืดไปเลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือโหมดสปอร์ตเราสามารถเปลี่ยนช่วงล่างได้ทุกคนเนี่ย มันจะมีตั้งค่านะครับตั้งตัว ตั้งค่านะครับก็จะมีเรื่องของระบบขับเคลื่อนการขับขี่ sport dynamic อันนี้คือเป็นตัวเขาเรียกว่า อ่าเป็นการตั้งค่านะครับ มันจะมี Sport Plus ด้วย Sport Plus นี่อันตรายนะครับไม่ควรใช้ในทางแบบทั่วไปเพราะว่ามันเป็นการปิด traction control traction control นะครับ ตกใจเหมือนว่าลุงวิ่งมา <laughs> แล้วก็ระบบบังคับเลี้ยวระบบการสะเทือนนะครับอยู่ในนี้หมดเลยนะครับถ้าช่วงล่างสปอร์ตเราจะมีความรู้สึกว่ามันแข็งตึงแต่ถ้าบางคนไม่ชอบบางคนอยากได้การขับที่แรงและนุ่มสบายก็จะเป็นการตั้งช่วงล่าง comfort พอสังเกตเป็นไง นุ่มเนาะ
ง่วงครับผม
ลองตั้งเป็นช่วงล่างสปอร์ต สังเกตไหมมันจะตึงขึ้นมา นิดนึงพอพอรู้สึกแต่ว่า
ก็รู้สึกตึงนิดนึง
ไม่ได้รู้สึกมากนะครับบอกแบบนี้
ใช่
นะครับคุณปองครับระบบรถคันนี้มีระบบเลี้ยวสี่ล้อด้วยนะครับล้อหลังจะหมุนประมาณ สามจุดห้า องศา นะครับเพิ่มมาจากรุ่น รุ่นอื่นเพิ่มมาจากรุ่น เจ็ดห้าศูนย์ อี นะครับตอนนี้เป็น เจ็ดหกศูนย์ แล้ว เพิ่มมาจากเดิมค่อนข้างเยอะ แสบตามากเลยเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราจะกลับรถตรงนี้นะครับทุกคนเราจะให้ทุกคนดูนะครับว่ารถคันนี้กลับรถแล้วดีมากนะฮะในเรื่องของการเลี้ยวนะครับคุณดูนะรอบพวงมาลัยน้อยด้วยแค่ หนึ่งจุดห้า รอบเท่านั้นเองนะครับไปกลับไปดูชุบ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 
โอเค โอเค
อ่าแป๊บหนึ่งมันไม่ว่าปิดก่อน อ่า เราจะลอง boost mode ให้ดูนะครับ
โอเคติดเบาะนิดนึง
<laughs> เป็นไงเป็นไง
หลังติดเบาะนิดนึงคือ
อันติดบอร์ดนิดหนึ่งถูกต้องนะครับ ก็ต้องบอกว่า อย่าไปทำอย่างนี้กับเจ้านายนะครับ สมมติว่าเราเป็นเจ้าของรถ เออ ก็ทำไป แต่ว่าถ้ามีผู้บริหารนั่งมาด้วยนะครับ อย่าหาทำเพราะว่าอะไร โดนตัดเงินเดือนนะครับ
โอ้โห
<laughs> แบบทำแบบเออ
โดนโดนข้อหาโดนข้อหากวน
แล้วก็ต้องให้สัญญาณด้วย <laughs> นะครับ
ฮะ
ถ้าใครอยากดูการขับขี่ที่ดูเป็นแบบสปอร์ตกว่านี้นะครับ ลองไปดูคลิปเก่าได้ เราเคยรีวิวตัวสนาม Super Highway Speedway ของตัวปทุมธานีนะครับ เราเคยรีวิวแล้วนะครับ อันนั้นจะเป็นการขับที่เต็มที่กว่า อันนี้มันถนนใหญ่เราก็ขับไม่ค่อยได้นะครับ เราก็ทำให้ดูพอสมควรได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ
A few moments later.
ป้าเดี๋ยวเราสู่หนึ่งร้อยนะครับ Boost Mode สาม สอง หนึ่ง กลวยแดงกลวยแดง ไม่ทัน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่ได้ <laughs> หกสิบเอง
ใช่มันจริงๆสูตรตรงร้อยเนี่ย อันเนี้ยมันเซ็ตสำหรับ
เออ
เอ็ม หกสิบ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ เพราะผมนึกว่ามันจะแรงกว่านี้หน่อย ไม่เป็นไรก็ได้อยู่
<laughs>
เว้ยแต่มันขับง่ายมากเลย ขนาดแบบไม่ได้แบบฝีมือเยอะนะ ผมก็ไม่ได้เก่งนะ <laughs> เอาจริง เฉยๆ เดี๋ยวเราจะลองขับนั่งหลังดูนะครับ ทุกคนว่าการนั่งหลังคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวคุณปอนตอนนี้เรามานั่งหลังนะครับกับ i เจ็ด xDrive หกสิบ M Sport นะครับ จะมาดูว่าการนั่งนี้แบบสบายแค่ไหนนะครับ เป็นไงบ้าง
สำหรับผมนะตัวเนี้ยคือแบบติดเบาะนะผมว่า legroom ถือว่ากว้างอยู่ครับ
ใช่ถือว่ากว้างนะครับ แล้วก็บอกเลยว่านั่งสบาย
ก็เรื่องของความสูงถือว่าโอเค
ณ ตอนนี้ที่รู้สึกนั่งนะครับ รู้สึกว่าหลังจะชันไปหน่อย ทีนี้เราปรับปรับเองได้ทุกคน มันจะมีปุ่มปรับ เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราลองกดอีกโหมดหนึ่งเนาะ มันจะเป็นโหมดดูหนัง คุณปอนอยากลองดูหนังไหม อ่า กด กดตรงนี้นะครับ คุณปอนสังเกตนะมันจะมีปุ่มดูหนัง อาจจะกดอีกแบบหนึ่งคือกดคำว่าโหมดก็ได้ กดคำว่าโหมดแล้วเราก็กดคำว่า theater นะครับ theater คือโหมดโรงหนัง พอกด อ่า เดี๋ยวดูนะครับจะเกิดอะไรขึ้น อ่า สังเกตนะครับ
โอ้ตรงนี้legroom ขึ้นนะว้าว
เป็นไง
โอ้เสียงโอเค
เคลื่อนที่ไปข้างหน้าจะไม่ถูกบล็อก กรุณาเลื่อนที่นั่งไปด้านหน้าเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่า อ๋อ เบาะหน้าใช่ไหม ปอนมันนั่งเบาะหน้าเยอะไป มันก็เลยไม่ให้ ลองเราปรับที่นั่งแล้วนะครับ เราจะมาลองอ่าตัวจอกันนะครับ กลาง นี่มาแล้วมาแล้ว บี เอ็ม ดับเบิลยู Theater Screen อันนี้มีขนาดประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบเอ็ด นิ้วคุณปอนจอความกว้างสุด สามสิบเอ็ด นิ้วนะครับ
ถือว่าใหญ่ถือว่ากว้าง
ใช่ กว้างมาก คือดูหนังได้ แล้วก็อัตราส่วนนะครับ เราสามารถปรับอัตราส่วนของตัวจอหนังได้นะครับ เช่น เราอยากให้เป็น สิบหกต่อเก้า ก็ปรับไปนะครับ Display สิบหกต่อเก้า ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า สมมติอยากดูหนังจอกว้างแบบเนี้ย ก็ทำได้ สามสิบสองจุดเก้า นี่ เอาจอกว้างๆไปเลย หาหนังที่บอล <laughs> ดูสักเรื่อง ดูสักเรื่อง
เอา YouTube ป่ะ
ก็ได้ มันจะมีรีโมทแต่ใช้ไม่เป็น
เออไม่เป็น
ตรงนี้มันไม่ให้กดนะครับทุกคน มัน มันบังคับไม่ให้กด เราต้องหาวิธีกดเองนะครับ หรือว่ากดลากงี้เหรอ อย่างงี้ไหม
เอ้ย
<laughs> ใช้ไม่เป็น อ่ะ ประมาณนี้ทุกคน พอหอมปากหอมคอ ถ้าเราอยากเก็บจอนะครับ กด Display กดอย่างงี้ โฟ ขึ้นไป นี่มันจะเก็บ เนี่ย จอแบบใหญ่มาก เลื่อนได้นะครับ เสร็จร้อย เราถึงแล้วนะครับ โอเคครับ นี่เราก็ถึงที่โชว์รูมแล้วนะครับเราเรียบร้อยกับการรีวิวตัว
จะได้ โอเค
i เจ็ด นะครับ xDrive หกสิบ M Sport นะครับ
อ่ะ
บอกเลยว่าเป็นรถที่ดีมากนะครับ ค่าตัว แปด ล้านกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเป็นระดับ บี เอส ไอ รวมด้วยนะครับ หรือใครอยากได้ gran lusso ก็บวกไปเลย แปดล้านห้า บี เอส ไอ ก็จะมา แปดล้านแปด โดยประมาณนะครับ บอกเลยว่าเป็นรถที่ดีมาก นั่งสบาย นั่งนุ่มนะครับ แล้วก็ดูหนังได้ด้วยนะครับ ถึงเราจะกดดูหนังไม่เป็นนะครับ
อืม
ไป แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ